คุณละเลยผม
ปีนี้อาฉงให้เงินใช้ส่วนตัวมากมากขนาดนี้เลย ทำอะไรได้เยอะเลย พี่ฉง พี่ฉงดูชุดเดรสนี้สิ กางเกงตัวนี้เหมาะกับไป๋ไป๋ รอยกัดเหรอ ทำไมถึงมีรอยกัดล่ะ หรือว่าพี่ฉงจะมีผู้หญิงคนอื่น พี่ฉงคะ ฉันทำอะไรตรงไหนไม่ดีพอหรือเปล่า ทำไมพูดถึงอย่างนั้นล่ะ ถ้าเธอคิดว่าเพราะเจ้านี่อย่างนั้นก็ไม่ต้องคิดมากหรอก อันนี้ไป๋ไป๋ทำ สายตาคราวก่อนนั้นครั้งนี้ก็ตำแหน่งรอยกัดนี้ไม่เหมือนลักษณะของอากับหลานชายแล้ว ไป๋ไป๋เขาติดพี่เกินไปหรือเปล่าคะ อืม คงเพราะฉันเลี้ยงเขามาจนโตก็ต้องติดบ้างแหละไม่มากก็น้อย ก็ดีนะคะ เออ ใช่พี่ฉง หลายวันก่อนฉันได้ยินแม่บอกว่าเพื่อนเขารับเลี้ยงเด็กคนนั้นก็ตื๊อไม่ยอมแยกไปตลอดเลย เพราะเรื่องนี้กับในบ้านถึงวุ่นวายจนไม่ลงตัวสักที เธอหมายความว่ายังไง ฉันก็แค่คิดว่าที่โรงเรียนไป๋ไป๋ไม่ใช่ว่าถูก ถ้าไม่ใช่เพราะไป๋ไป๋กลัวความสัมพันธ์กับคนข้างนอกก็คงไม่อยากออกจากโรงเรียนหรอก เธอค่อย ๆ เลือกแล้วมาคิดเงินกับฉัน ฉันยังมีธุระอีกต้องไปก่อน พี่ฉง พี่ฉงโกรธฉันปะหรือเปล่า ฉันแค่เป็นห่วงไป๋ไป๋ไม่ได้มีนัยยะอื่น บ้านของพวกเราก็มีแค่ไป๋ไป๋ที่อ่อนโยนถูกรังแกไปง่าย ต่อให้ฉันต้องปกป้องเขาไปตลอดชีวิตก็ไม่เป็นไร ขอโทษพี่ฉง แต่พอพูดกลับมาตอนนี้ไป๋ไป๋ก็อ่อนโยนแต่อ่อนแอมากจริงๆ ถ้าเจอเรื่องแย่ๆอีกจะทำยังไงดี หรือจะต้องให้เขาแข็งแกร่งให้เร็วที่สุดนะ หูแดงขนาดนี้ต้องเป็นคุณชายหูเย่บ่นคุณแน่เลย คุณรู้อะไรมาอีก เมื่อครู่คุณชายหูเย่กลับบ้านเก่าไปสร้างความวุ่นวายปลดคนรับใช้คนนั้นแล้ว ได้ยินว่าคุณปู่โกรธจนใช้ไม้ค้ำตีเขาไปหลายที อาฉงปลดคนที่ทำงานในบ้านมาหลายสิบปีเพื่อฉัน ทั้งยังทะเลาะกับปู่ฉาดใหญ่ ไม้ค้ำของปู่แตกการพูดส่งๆอย่างนี้ อาฉงเขาจะไม่เป็นไรใช่ไหม ถึงว่าทำไมวันนี้คุณถึงมารับผมอาฮวาล่ะครับ คุณชายหูเย่ของคุณเรียกให้ผมมาดูคุณเป็นพิเศษว่าสบายดีไหมประมาณว่า ให้ผมมารายงานสถานการณ์ที่บ้านทางนั้นกับคุณ บ้านนั้นคุณก็อยู่หรือ ผมค่อยสบายใจเยอะเลย แค่ต้องระวัง ต้องระวังไม่ควรจะทำอะไรไม่ควรใช่ไหม ผมเข้าใจแล้ว คุณไม่กลัวว่าหน้ากากที่คุณใส่มานานต่อไปถอดออกแล้วจางหูเย่จะจำคุณได้หรือไม่ใช่ไหม กลัวเหรอ เคยกลัวแล้ว แล้วก็เตรียมสำหรับโลกาวินาศไว้นานแล้ว กลับบ้านแล้ว ทุกคนยกไปวางไว้ที่สวนหลังบ้านก็พอแล้ว หลังจากนั้นค่อยไปตกแต่งที่สวนหลังบ้าน หุ่นของคุณชายหูเย่นั้นก็ยังต้องฝึกอีก จะเอาให้ตายเลยหรือไง อาฉงไม่ใช่ว่ามียิมเล็กๆหรอครับ ทำไมถึงต้องลำบากเอาออกไปพื้นที่ขนาดใหญ่ของสวนหลังบ้านนั้นด้วย ได้ยินว่าของพวกนี้ซื้อให้นายน้อยไปดูเหมือนฉันจะไม่ชอบนายน้อยไปอะไรนั่นแล้ว ที่ไหนกันล่ะก็หลายปีมานี้อาฉงไม่ให้ฉันแตะของพวกนี้เลยตอนนี้ก็ยังอะไรวะ เคสกับเดทกับนานิหูเสร็จแล้วก็มาทำอย่างนี้อีก นี่หูคงคิดจะสู้กลับละสินะ สองคนนี้นินทาเจ้าของบ้านถ้าเขารู้เข้าพวกเราผิดไปแล้ว เราขอโทษนายน้อยด้วย เข้ามากินยาเหรอ มาถามฉันเรื่องเครื่องออกกำลังกายในสวนเหรอ อาฉงเขาไม่อยากให้ฉันรู้เรื่องที่เขาถูกคุณปู่ตีก็คงใช้ผู้ชายที่ไหนอายุ30กว่าอยากให้คนอื่นรู้เรื่องถูกพ่อตีกันล่ะ ครับ ก่อนหน้านี้ผมเห็นถ้วยรางวัลที่เข้าร่วมการแข่งขันการต่อสู้แบบฟรีสไตล์ในโกดังอาจจะเอาออกเขาอีกครั้งเหรอ เขายังไม่ได้เข้าเลยจะมาออกจากเขาอะไรกันล่ะ อีกฝ่ายอีกครั้งก็คือออกจากเขาไม่ใช่หรือฉันก็อยากเห็นนายต่อสู้ ใครบอกว่าฉันซื้อให้ตัวเองนั้นเตรียมให้นาย 18แล้วโตจนหมาเลี้ยวก็ไม่ถึงแล้ว อาฉงอาจะสอนผมใช่ไหม ฉันมาสอนนายแล้วใครจะดูแลบริษัท อย่างนั้นก็ได้ อย่างนั้นก็รอผมฝึกจนเป็นแล้วเรามาประลองกันสักที ได้ ฉันจะเชิญครูที่ดีที่สุดในการต่อสู้แบบฟรีสไตล์มาให้นายเลย นอกจากเรียนล่ะ เรียนต้องเรียนแน่ ผมอยากเติบโตจนเคียงข้างบ่าไหล่กับอาได้ ต้องมาดูอาการบาดเจ็บของอาด้วยตาตัว เองผมถึงจะวางใจ รอยลึกขนาดนี้ถ้าฟาดเข้าที่หัวคงแตก อาชงต่อไปไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นผมจะปกป้องอาเอง หาสักไม่มีเสียงอะ โอ้ บทที่10คุณนะเลยผม ติ๊งตอง อี้จิน อี้จิน ช่วงนี้มีหนังสยองขวัญเรื่องนึงเพิ่งออกมา ฉันอยากดูมากเลย แต่ฉันไม่กล้าดูคนอย่างนายไปดูเป็นเพื่อนฉันได้หรือไม่ ฉันเลี้ยงเอง ใช่หนังสยองขวัญเรื่อง นั้นที่ดังมากๆใช่ไหม ฉันก็อยากดูเหมือนกัน แต่วันนี้ฉันต้องกลับไปฝึกต่อสู้ อี้จิน นี่นายฝึกต่อสู้ฟรีสไตล์อยู่เหรอ นี่ร่างกายของเธอรับไหวด้วยหรือ วันๆนอนหลับไม่พอตาค้ำจน เอาหน้าเข้าไปอยู่ในฝูงหมีแพนด้าก็ไม่มีใครแยกออกแล้ว ฉันไม่ ได้อยากหรอก แต่อันที่จริงอาชงให้ฉันฝึกหนัก เพราะงั้นฉันก็เลยต้องฝึก ไม่สิ ไม่ได้สิ เป็นอย่างนี้ต่อไปนายคงต้องทนไม่ไหวแน่ ต้องคิดวิธีเอาการต่อสู้ฟรีสไตล์ ไปถึงจะถูกออกไปจะถูก มีวิธีอะไรล่ะ คิดออกแล้ว บ้านของอาชงของนายคงไม่ได้คิดว่านายจะมีแมนไม่ได้แมนพอใช่หรอกใช่ไหม อย่างนั้นนายก็ต้องทำให้เขารู้สิว่านิสัยของนายมันไม่ได้นุ่มนิ่ม สิ อย่างนั้นก็ต้องทำไงล่ะ หาแฟนสาวสักคนสิ วิธีอื่นเถอะ วางใจเถอะฉันคิดแผนที่ยอดเยี่ยมไว้ให้นายแล้ว ฉันจะเป็นแฟนสาวให้นายเอง ไม่ใช่ว่าเธอมีคนชอบอยู่แล้วเหรอ อย่าเธอเป็นเพื่อนของฉัน ฉันไม่อยากใช้ประโยชน์จากเธอนะ ฮ่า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 ใช้ประโยชน์อะไรกันไม่ได้คบกันจริงๆสักหน่อย ก็แค่ช่วยเพื่อนสนิทแค่นั้นเอง ที่จริงแล้วฉันคบกับคนที่ชอบแล้วอยู่ด้วย วางใจเถอะ เธอไม่บอกฉันก็เลยไม่ เอ๊ะ เธอไม่บอกฉันเลยว่าเป็นใคร มีโอกาสฉันจะให้พวกนายได้รู้จักตอนนี้ที่ด่วนที่สุดก็คือเอานายออกจากการต่อสู้ฟรีสไตล์ ขอบใจนะเธอ ขอบใจนะเธอนะหยาหยา เธอนี่ฉลาดจริงๆ อาชง เลิกเรียนหรือยัง พวกเราไปกันเถอะ อืม เลิกเรียนแล้วแต่เย็นนี้จะไปดูหนังกับเพื่อนนะครับ เพราะงั้นก็จะกลับช้าหน่อยนะครับ แต่ฉันเลื่อนนัดนี่หงไปแล้ว รีบกลับบ้านมาเอาของขวัญมาให้นะ แต่ตัวเองกลับไปหนีดูหนังกับเพื่อนหรือ แล้วยังไม่สนใจอาอย่างฉันอีก กับผู้หญิงเหรอ ครอสโอเวอร์สตูดิโอ นี่คบกับผู้หญิงด้วยหรือ ด้วยเหรอ เด็กน้อยโตแล้วสินะ นี่หงออกมากินข้าวด้วยกันหน่อยสิ ได้สิ ที่ไหนล่ะ ห้างครอสโอเวอร์อะไรนะ อะไรวะ ถูกแล้วแหละ ไม่ใช่บอกว่าเหนื่อยมากเหรอ อยากกลับบ้านไปพักนี่ ทำไมจู่ๆถึงคิดจะมาล่ะ ก็คิดว่าอยากมาเดินเล่นสักหน่อยน่ะ งั้นพวกเราจะกินสเต็กเนื้อหรือว่าหม้อไฟดีล่ะ แล้วแต่เลย ทำไมถึงเจอเจ้าเด็กนี่อีกแล้ว ฮึ อยู่บ้านทำตัวงี่เง่าเอาแต่ร้องไห้จนเคยตัว ต่อหน้าแฟนนี่ทำเป็นสุภาพบุรุษ นายน้อยไปไปเที่ยวขายของกลางถนน นายไม่กลัวถูกฟาดหัวข่าววันนี้เรื่องที่ข่าวลือล้มละลายของตระกูลจางเหรอ พาเพื่อนนายมาที่ร้านหม้อไฟก๋งโจวหนี จินจินอี้ งั้นฉันกลับก่อนดีไหม ไม่รบกวนพวกนายแล้ว ไม่เป็นไร อาของฉันเอง เธอไปกินข้าวเป็นเพื่อนฉันหน่อยสิ ยังไม่เข้ามาอีก ยืนทึ่มอยู่ทำไม อาฉง อาไปดูงานต่างประเทศกลับมาแล้วเหรอครับ ไม่แนะนำหน่อยเหรอเด็กหน้าตาน่ารักคนนั้นน่ะ นี่คือเพื่อนร่วมห้องของผม ซ่งหย่าหย่า และนี่คืออาของฉันกับราชาภาพยนตร์แห่งชาติของพวกเรา นี่หง สวัสดี ฉันคือนี่หง เชิญนั่ง ไม่ต้องเกรงใจนะจ๊ะ อาฉง อาไปอเมริกามาสนุกไหมครับ ผอมลงไปอีกแล้ว ตายังหมองคล้ำ ช่วงนี้คงไม่ได้พักผ่อนดีใช่ไหม ค่อย ๆ กิน อันแห้ง ๆ นี่ให้นายหมดเลย ที่จริงความสัมพันธ์ของเธอกับอานี่ดีจริง ๆ เลยนะ ส่วนอาฉันน่ะดุมากเลยจริง ๆ น่ะ ถึงแม้ว่าเขากับพี่ฉงไม่เกี่ยวข้องทางสายเลือด แต่ใช้ชีวิตด้วยกันมา10 กว่าปีแล้ว ความรู้สึกคงมากกว่าอาแท้ ๆ นี่นะ ลื่น อะ อะ กระเด็น อ้าย ขอโทษค่ะ ขอโทษพี่หนี่หงต้องขอโทษที่ฉันไม่ระวังน้ำร้อนไม่ได้ลวกพี่ใช่ไหมคะ ไม่เป็นไรแค่คราบน้ำมันนิดหน่อยเอง พี่นี่หง แหวนวงนี้พี่สวยจังเลยค่ะ ใช่แหวนหมั้นของจากคุณชายจางหรือเปล่าคะ เธอลองเดาดูสิ ใช่แล้วล่ะพวกเราหมั้นกันแล้ว ฮึ